ก็สบายแล้วเลยใช่ไหม
มันแบบว่า เพลีย
เพลียปวดหลังเหรอคะ อืมแล้วทีนี้ต้องมาคอยดูหมาดูแมวอีก
ๆใช
ต้องเฝ้าหมาเฝ้า
่
เอวคุณยายไปเลยครับเอวเห็นว่าปวดมีปวดนะคุณยาย
แมว
อ๋อเป็นไอ้นั่นอ่ะเป็น เป็นอะไรอ่ะ หมอนรองกระดูกข้อที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันแบบว่ามัน มันไม่นั่นอ่ะ
อืมอืมอักเสบเหรอคะคุณยายหรือว่ายังไง
ก็หมอนรองกระดูกคือ กระดูกทับเส้นประสาทหมอนรองกระดูกกระดูกมันเคลื่อนไง
อืม อืมอืมอืม
หมอนเป็นเคลื่อนไง
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งสองแล้วก็สี่
กระดูกเคลื่อน
ไม่กระดูกหมอนรองเป็นหมอนรองกระดูกอะฮะ
อืม
กระดูกทับเส้นประสาทเพราะรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลบำราศ
ครับนี่ก็ต้องกินยาด้วย
ก็กินยา
โอ้โหปวดหลังปวดอะไรไหมคุณยาย
ปวดเนี่ยต้องคาด belt
อ๋อต้องคาด belt
belt เวลาออกข้างนอกต้องคาด belt มันจะทรงตัวไม่ค่อยดี
โอ้
ที่มีเอ่อที่รัดใช่ไหม
มีเนี่ยเนี่ยมี belt นี้ของซื้อจากเกาหลี
อืม
อืมแล้วอย่างนี้คุณคุณยาย
อืม
ต้องลุกขึ้นต้องเดินให้อาหารหมาแมว
ก็ให้ค่ะ ให้ข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ย
ถ้าไม่ทำก็ไม่มีใครทำใช่ไหม
มันไม่ทำก็ไม่มีใครทำ
อืม
อืม
ใช้ชีวิตลำบากไหมคุณยายแต่ละวัน
ก็ ลำบากอ่ะ
นะครับและอาหารเม็ดเป็นไงอาหารอาหารตอนนี้อาหารหมาแมวเป็นไงครับคุณยายตอนนี้
ไม่มีเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยจะไปซื้อมาเนี่ยกระสอบนั้นน่ะกระสอบของ
อืม
แมวอะอันนั้นของหมานี่ของที่ให้ยังอยู่แต่ของแมวนี่หมดไปแล้วที่เอามาหกกิโลอ่ะไม
อืม ครับ
อะไรอะไมโลอะไรอะ
อืม
ไมโออ่ะ
อืม
อืม
หกกิโลสามถุงอ่ะ
นี่แมวมีตายบ้างยังครับ
อืม
อ๋อแมวแมวเนี่ยเมื่อวานตายสองตัวทั้งหมดอ่ะตายสิบสองตัวแล้ว
ตายกี่ตัวแล้วนะ
ตั้งแต่เขาไปตายสิบสองตัว
สิบสองตัวแล้วเหรอครับแล้วหมาแล้วครับมีตายไหมครับคุณยาย
หมาไม่มีหมาเป็น มีแต่อีไมโลคนนั้นนะที่เป็น เป็นอะไรอ่ะ
หมาทั้งหมดตอนนี้คือเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
แมวเก้าสิบเอ็ดตัว
แมว
ตอนนี้มันไม่เหลือ
มันก็ลดลงนะเพราะว่ามันตายไง
เขาเอามาเลี้ยงแล้วก็ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาไปแล้วเขาไม่กลับมาแล้วแล้วทีเนี้ยเขาทิ้งภาระให้คุณยายอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณยายอยากจะให้หน่วยงานหรือว่าอะไรที่เขามารับ น้องหมาน้องแมวออกไปจากบ้านอะไรอย่างงี้ไหม
ฮะก็เมื่อวันที่สิบหกนะไป ไปเขียนคำร้องที่ท่านเอ่อสำนึกอะค่ะเขียนว่า
ค่ะ
แบบว่าทำนองว่า เอ่อคนที่เอามาเลี้ยงเนี่ยแบบว่ามันแบบหมามันเยอะไปแล้วมันส่งกลิ่นเหม็น
อืม
บ้านข้างเคียงแล้วก็แล้วมันก็เห่าหอนทั้งวันทั้งคืนแต่ทั้งแมวอะมาเวลามันหิวอ่ะ
อืม ไปรบกวน รบกวนเพื่อนบ้านเขาด้วยใช่ไหม
เออแล้วคนเพื่อนบ้านเนี่ยทำเพื่อนบ้านเนี่ยแบบว่าไม่แบบ ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็ขอ
อืม
ให้ท่านเนี่ยสำนึกเนี่ยค่ะ แบบว่าช่วยนำหมาแมวออกนอกออกจากบ้านแล้วก็ไปสู่หน่วยงานของเทศบาลเพื่อเขาดูแลต่อไป อย่างนี้ค่ะเมื่อวันที่สิบหกไปเขียนแล้วก็เลยโทรบอก
อืม สิบหกเดือนไหนคะคุณยาย
ฮะ
สิบหกเดือนไหน
สิบหกที่สิบหกเนี่ยวันเนี้ย
สิบหกกุมภาที่ผ่านมาอืมอืม
กุมภาเนี่ยค่ะ แล้วก็เลยโทรบอกคุณเทศบาลอ่ะไม่รู้ชื่ออะไรหรือว่าเขียนเมื่อวันที่สิบหกเขาเขาบอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องเดี๋ยวท่านสำนึกก็จะต้อง
ค่ะ
แทงเรื่องลงมาที่เขาอยู่ดีเพราะว่าเขาเป็นเทศบาลแต่เขาก็จะติดต่อปลัดจังหวัดที่ว่า
อืม
จะออกสื่ออีกครั้งหนึ่งเอาสามารถเอาไปเลี้ยงได้อะไรเงี้ยโดยแบบว่า จะไม่ผิดกฎหมายจะไม่ไม่ไม่ อะไรอนุโลมได้อะไรคืออะไรอย่างเงี้ย
ยายก็ร่างกายก็ทรุดโทรมลงทุกวันนะยายเนาะ ต้องมารับภาระอย่างนี้อีก
อ๋อ
หมอนเคลื่อนอ่ะเคลื่อนมันมีข้อหนึ่งสองสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คุณยายมีอะไรอยากจะฝากบอก
ตุ่มไหม
น้องตุ่มไหม
ก็
อ่ะพูดถึงตุ่มได้เลยคุณยาย
ให้เขามารับหมาแมวกลับไปค่ะ
ยายก็ลำบาก พูดเลยคุณยายพูดฝากถึงตุ่มได้เลยตุ่ม
ตุ่มให้มารับหมาแมวกลับไปเถอะเพราะมัน มันรบกวนชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาก็ด่าเนี่ยเนี่ยมันเห่าอย่างเงี้ยทุกทุกวันเลยนะหมามันเห่าอ่ะ
ทั้งหมาทั้งแมว
เออ
คุณยายก็เกรงใจเพื่อนบ้านใช่ไหม
เออเกรงใจแต่ว่าเนี่ยข้างบ้านเขาก็เหม็นกันสองข้างอ่ะบ้านนั้นอ่ะ
อืม คุณยายก็ไม่รู้จะทำยังไงอืม
แต่ว่าเขาคงมากรมปศุสัตว์มาวันจันทร์นะคะ ตัวพิการ
อันนี้คือพิการทั้งนั้นเลยเหรอคุณป้า
อ่า ข้างในก็พิการนะ
เอ๊ะนุนี่นอนเนนใช่ไหมนุเทศ
นอนหนูสรุ นอนหนูนะ
ศูนย์
ศูนย์สองเก้าหกห้าศูนย์
เป็นไงลูกหืม
ศูนย์สองเก้าหก
หกห้าศูนย์หกหกเจ็ดแล้วก็เบอร์มือถือ
เป็นไงลูก
หกหกหนึ่ง
เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะ
ตัวนี้ไปโดนอะไรมาเนี่ยคุณป้า
รถทับทั้งนั้นแหละ
อ๋อนี่รถทับ
เขาก็เก็บมาอย่างนี้นะคุณป้าเนาะ
อืม รถทับแล้วก็เขามาฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยเองทำ
แถวนี้ไหม
ไม่ใช่คนแถวรัชดาก็เนี่ยก็ขอ
อืม คุณทีนี้คุณป้าก็เลยได้รับความเดือดร้อนต้องมาคอยดูคอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ ไม่จะทำยังไง
ทำความสะอาด โอ้มันจะไปพอกินได้ไง
ได้ละป่ะได้ละได้ละ
ออกไม่ได้นะป้าอย่างเงี้ยเขาออกไม่ได้แล้ว
ได้ละได้ละ อืม
กินข้าวยังเนี่ยยาย
ยัง
ยังเลยเหรอเนี่ยอ่า
อืม ฉีดวัคซีนอะไรพิษสุนัขบ้าอะไรบ้างไหมหมาแมว
ที่เนี่ยน่ะลามจะต้องตายติดเชื้อ
อ๋อนี่เป็นมะเร็งใช่ไหมคุณยาย
ใช่เขารักษาอยู่
อ๋อ
ซื้อยามาแล้วก็พ่นนาโน มันให้
อืมเนี่ย
เนี่ยอาหารหมากับอาหารแมว
ยายไปซื้อเองเหรอคะ
ฮะ ซื้อเอง อ๋อกรมปศุสัตว์เขาจะมาแบบว่าขนมาขนไปป่ะหรือไง
อืม
ยายเลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ยแบบหลังแข็ง ปวดหลังหมดแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
มาทำอะไรบ้างคะในเบื้องต้นวันนี้คะ
ก็เท่าเท่าที่เราเราก็มาหลายรอบแล้วนะครับ
ครับ
รอบรอบนี้ก็มา ก็ช่วยช่วยเหลือป้านะครับ เนื่องจากว่า อาหารก็ไม่พอนะป้าเนาะ
ค่ะ
อาหารมาทั้งหมาแมว ก็ไม่ไม่พอ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เรื่องของสุขภาพด้วยสุขภาพของสัตว์อ่ะก็เท่าที่ดูก็มีแต่หมาหมาป่วย แมวป่วย
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ก็เจอตัวที่กำลังกำลังน่าจะใกล้ตายแล้วครับ ตัวหนึ่งก็
อืม
ก็น่าสงสารนะครับ
อืม
ก็เท่าที่มาวันนี้ก็มามาเพื่อให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ครับ
อืม
ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่เทศบาลและทางกรมปศุสัตว์ให้ความดูแลและช่วยเหลือติดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ขอ ยังไงก็ให้นำสัตว์แมวหมานี้ออกจากบ้านด้วยค่ะ
รุ่งตะวัน ที่พิมพ์เข้าไปเลยรุ่งตะวัน
อ๋อเก็บไปแล้ว
โอเค
เก็บแล้ว
ครับ
ถ่ายรูป ป้ารับรับ
อืม
ขอพอได้ช่วยหน่อย
ใต้ท้องรถ
ขอมาช่วย
มาช่วย
ตอนแรกเขามาช่วย
มาช่วย
ตอนตอนที่
แมวเป็นข้อลูกใต้ท้องรถน่ะแมวที่ไหนก็พวกเล่ร่อนอะไรมาเรื่อยๆอ่ะ
อ่า ครับครับครับ
มาแบบว่าเราก็บอกว่าถ้าจับมาเรื่อยๆมากๆเนี่ยเดี๋ยวก็แบบว่าต้องมีกำหนดจับแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยให้เขากลับประมาณเดือนกุมภาเนี่ยที่เนี่ยเดือนกุมภาที่ เดือนที่
อ๋อ
เห็นเขาทำแต่เขาเอาแมวมารักษาจริงๆเขามีกลุ่มของเขาอะ
ป้าเห็นบอกว่าป้าแจ้งความไว้ใช่ไหมแจ้งความไว้ใช่ไหมที่ว่าลงบันทึกประจำวันใช่ไหมที่ว่า
ฮะ
ให้ให้ติดตามคุณสิริยากรอ่ะ
ไม่เขามาจับแมวเขาไปไปมาขนแมวเข้ามาที่บ้านเลย
ครับ
เราก็กว่ามันคลอดลูกโหนานนะมันจะออกเราไม่มีใครช่วยได้เลยสี่ตัวแมวที่อื่นอ่ะ
อ๋อ อืม
อืม แล้วตอนนี้จุดประสงค์คุณยายจะให้เจ้าหน้าที่ยังไงครับคุณยาย
นำแมวกับหมาออกนอกบ้านค่ะ
อ๋อ
ต้องการนะเพราะว่ามันทำสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแล้วก็มีกลิ่นเหม็นค่ะ
อืมเพราะตัวเองตัวเองคุณยาย
ป้าก็ดูแลไม่ไหวด้วยอ๋อป้าก็ดูแลไม่ไหว
เราก็ไม่ไม่สามารถจะดูแลได้เพราะไม่ใครดูแลฮะ
กระดูกเห็นนอนกระดงกระดูกคุณยายก็ปวดปวดกระดูกด้วยใช่ไหมคุณยาย
อ่าปวดฮะ
อ๋อ
เขาเริ่มต้นเริ่มต้นเอ่อ ชุดแรกเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเอาเข้าคือชุดแรกของแมวหรือสุนัขก็แล้วแต่เนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
มีมีเจ็ดตัวนานแล้วค่ะ
นานเท่าไหร่ฮะ
ปี
ประมาณหนึ่งปี
แล้วเราบอกว่าอุ้ยมันก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราเราก็เลยแบบว่า
ก็คือเอามาเพิ่ม
เอามาเพิ่ม
แล้วก็ซื้อกรงมาไว้ด้วย
เขาของเขาคงเขามีอยู่เอง คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องการแบบว่า จุดประสงค์เนี่ยพอรักษาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปไว้ที่คอกที่เมืองกาญเขามีคอกที่เมืองกาญไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่าเขาเลี้ยงอยู่สามร้อยตัวกี่ร้อยตัวก็ไม่รู้แล้วเสร็จแล้วเขาจะเอาพวกนี้ไปที่คอกเราก็แบบว่าเออเขามีคอกอยู่
อืมอืม
เขาก็น่าจะเอาไป
อ๋อ
เพราะว่าเราก็เห็นว่าเขามีคอกแมวเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูเขาบอกอบตเนี่ยช่วยเขา แมวกับหมาออกข้างนอก ดูแลไม่ไหว
เห็นว่าป้าได้ประกาศอะไรบริจาคอะไรแล้วหรือไง
ยังไม่ได้มาขอบริจาคอาหารเลยเนี่ย แต่นี้ต้องให้สื่อช่วยได้ไหมคะแบบว่า ช่วยบริจาคอาหาร
อ่าทางนี้ได้เลยครับทางนี้ได้เลยครับคุณป้าเชิญเลยครับคุณป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามี
โซนโซนนี้นี่คือเป็นแมวที่เขาบอกว่ามาแล้วเขาเอามาพักไว้ใช่ไหมคะ
เป็นแมวที่จับมาน่ะจับได้ร่อนหลังจากไปจับมาเนี่ยไม่มีเจ้าของอ่ะแมวจรจัดอ่ะ
ก็เห่า
ใส่สามร้อยเขาเรียกอะไรนะล้อล้อล้อที่
ไงลูก หืม
นี่เวลาแมวตายเนี่ยเราก็สงสัยทำไมทำอย่างนี้ทำไมเรานั่นก็บอกว่านี่เขาจะขนไปเมืองกาญ
หืมยังไงล่ะ
ฝังปุ๋ยแล้วก็ ปูน มันก็ไม่มีกลิ่นนะเขาบอกว่าเขาจะเอาไปเมืองกาญขนไปเมืองกาญ
มีแมวตายหรือเปล่า
หมดแล้วมันมากินอาหารหิวมากนะ
อ๋อ นี่คือหิวอ่ะ อาหารคุณป้าเหลือเยอะไหมเหลือเท่าไหร่
ก็หมดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันอันนี้สุดท้ายนะ
หมด เหลือแค่นี้เหรอ
กาหาสุนัขที่ในถุงอันนิดนึง
อ๋อ
วันหนึ่งอ่ะ
ตัวแมแมวที่นอนนี่คือยังไงอะคุณยายเนี่ย
อันนี้มันเป็นแมวพิการอ่ะ
อืมนี่มันยังไงมัน
แล้วก็เอาขังในนี้ไหม
มันจะรอดหรือไม่รอดนะเนี่ยคุณยายเนี่ย เป็นอย่างนี้มากี่วันแล้วคุณยาย
อ๋อมันเป็นเนี่ยมันก็ลากได้เลยแต่วันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยแต่นี้เป็นอะไรเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ไหล แล้วคงแบบว่ามันเลื่อนอย่างงี้งี้ไงตูดมันคงไปแบบ
ขาไม่มีตั้งแต่คืนแรกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันอย่างเงี้ยอ๋อมันเลื่อนเลื่อนแล้วมันคงจะนั่นนะ โดนไอ้เนี่ยโดนแผล
เน่านะคุณยายนะ
โดนไม้อะไรอย่างเงี้ย
ไหนคุณยายดูที่ตูดเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไร
อืมเจ็บนะนะเจ็บแล้วแม่
ให้เขา walk in ไปไปเทศบาลมากกว่า ทีเนี้ยการที่เชิงรุกแบบว่าออกมาอย่างเงี้ยมันจะ
ไม่แต่ว่ามีเคสนี้เขาเข้ามาดูมั้ง
มัน
พอมีเคสอย่างนี้มาสักครั้งหรือยัง
ผมไม่แน่ใจว่าหมอหมอหานลงมายัง โยกย้ายทรัพย์สินของเขา
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
นะครับ เราก็เลยยังไม่แน่ใจตรงนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวให้ฝ่ายนิติการผม ดูดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเราสามารถใช้ตรงนี้ได้เราก็จะสั่งออกอายัดสัตว์ตัวนี้ไว้สามสิบวันตามกำหนดเวลานะครับ นะครับแต่ในระหว่างนี้ก็ช่วยเหลือป้าก่อนด้านอาหารครับด้านอาหาร
อืมอืม
ด้าน สุขภาพสัตว์อะไรพวกนี้นะครับสุขภาพสัตว์ก็ในส่วนของ
ทีนี้ทีนี้เดี๋ยว
งานสัตวแพทย์เทศบาลก็ดูแลอยู่ส่วนหนึ่งครับ
คือคือผมผมก็อยากจะทราบอย่างนี้คือหมายถึงว่า ป้าก็แจ้งความไปตั้งแต่วันที่สี่กุมภาแล้ว หลายวันแล้วเนี่ยหลายวันแล้วทีนี้เนี่ย
ครับครับครับ
เอ่อความเป็นจริงเนี่ย เอ่อตามที่ป้าแจ้งไปอ่ะมันเป็นแบบนั้น ใช่หรือไม่ตามที่แจ้งความใช่หรือไม่แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ย ได้
แล้วก็ไม่ไม่ไม่
โทรโทรโทรหาตำรวจใช่ไหมครับ
โทรหาเขาก่อนเป็น
อ๋อให้บ้างหลังจากที่เราไปลงบันทึกประจำวันแล้ว
เขาบอกว่า วันที่สี่กุมภาที่ไปเขาบอกว่าเป็นหน้าที่ของเทศบาลต้องไปไปที่เทศบาล
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเขาบอกว่าตำรวจก็มันจะช่วยอะไรไม่ได้นอกจากว่า
เขาก็รับเรื่อง
มีคนไปร้องเรียนว่า
เขาก็รับเรื่องไว้เฉย
รับเรื่องต้องไปมีคนไปร้องเรียน
ครับ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยว่าเออให้มารับแมวกับหมาไปแค่นั้นน่ะ ไปอยู่ที่บึงกาฬอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะขนไปเมืองกาญ
คือคือจุดประสงค์ของป้าเนี่ยตอนนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยแล้วต้องการความช่วยเหลือก็คือต้องจุดประสงค์ต้องการให้ให้เอาเอาสัตว์ออกไป
อ่าแค่นั้นนะคะ
เอาสัตว์ออกไปไม่ได้บอกให้มาช่วยดูแลสุขภาพใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ดูแลสุขภาพใคร
ไม่ไม่ไม่คือคือ
หมาแมวในระหว่างที่รอ
คือคือคือถามป้าเนี่ยที่
ครับ
ที่เดือดร้อนแล้วไปแจ้งอ่าไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยจุดประสงค์ก็คือต้องการให้มุ้ยสัตว์ออกไปถูกต้องไหม
ค่ะแค่นั้นค่ะแค่นั้นค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอ้ยสัตว์ป่วยต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่ใช่ไหม
ตอนนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นตอนนั้นน่ะ
จุดประสงค์หลักคือต้องการแบบ
เออต้องการให้ออกไปบอกให้ตำรวจเราไม่รู้ว่าตำรวจเขามีหน้าที่อย่างนี้ช่วยได้ไหมน่าจะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เพราะว่า
อ่ะอ่ะไม่เป็นไร
น่าจะเป็นตำรวจ
เราต้องทำทำเรื่องแจ้งอายัดสัตว์ก่อนครับ
อืม
อ๋อแจ้งอายัดสัตว์
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ดีจะจะดำเนินการได้เลย
อ๋อเพราะแต่นี่มันเป็นพวกสัตว์หมาแมวเล่ร่อนจรจัดนี่นะที่เขาเอามามันก็ไม่มีเจ้าของเนี่ย
ใช่แต่แต่ปัญหาคือใช่ปัญหาคือตรงเนี้ย สัตว์เนี่ยมันอยู่ในที่เอกชนหมายถึงที่ของป้า
อืม
เหมือนป้าเป็นเจ้าของหรือก็ต้องเลี้ยงเลี้ยงดูมันไปก่อน
โอ้โห
แล้วก็ต้องขอความช่วยเหลือ ทางด้านผมไม่ใช่ทางทางงาน สัตว์นี่จะช่วยเรื่องสุขภาพสัตว์